สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันดาค่ะ
ลูกแก้วค่ะ
สองสาววันนี้มาร่วมงาน Kazz Award เป็นปีที่เท่าไหร่แล้วลูกมาร่วมงาน Kazz Award
อุ้ยเป็นปีแรกค่ะ
โอ้ยเป็นปีแรกเลยค่ะ เพราะว่าเราเพิ่งมีซีรีส์เรื่องแรกปลายปีที่แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เลยได้แบบได้โอกาสเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยค่ะ
ใช่
ที่ได้มาร่วม Kazz Award
งานแคทอวอร์ด
มาร่วมงานปีแรกก็ได้รางวัล
โอ้ย
กับ รางวัลอะไรคะวันนี้
เป็นดาวรุ่งหญิงนะคะแห่งปีค่ะ Rising of the Year
เป็นยังไงกับรางวัล
ก็ รู้สึกเหมือนเป็นความฝันเลยค่ะ เพราะว่าไม่คิดว่าศิลปินตัวเล็กๆคนนี้ค่ะ ที่เพิ่งเข้าวงการจะได้ทำตามความฝัน แล้วก็ได้รับแรง รักแล้วก็ support จากแฟนๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ทุกคนนะคะก็ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็จะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
รางวัลก็แบบเป็นกำลังใจให้เราเนาะ และไม่ได้แต่ว่าเราก็
อุ้ย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็เริ่มต้นมาแบบพร้อมกันการที่เห็นใครที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันได้รางวัลเราก็ดีใจค่ะ แต่ว่ายังไงก็ขอบคุณท้องฟ้าของอันดาที่ช่วยโหวตให้อันดาด้วยเหมือนกันค่ะ แล้วก็ขอบคุณลูกโลกของลูกแก้วก็ชาวนายกมลที่ช่วยโหวตให้พวกเราค่ะ
ขอบคุณแฟนๆทุกคนเลยนะคะ
ความฮอตของเราทำให้มีผลงานต่อเนื่องตอนนี้ ไหนอ่ะกับอะไรนะชลาลัยเพียงชลา
เพียงชลาลัยใช่ค่ะ
ใช่ค่ะก็เริ่มถ่ายแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายไปได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ในส่วนของเราสองคนไปอยู่ในเรื่องนี้ใน part ไหนยังไงคะ
อุ้ย เหมือนสลับบทกันค่ะ คราวที่แล้วเขาเป็นพี่ คราวนี้หนูเป็นพี่บ้าง
ใช่ค่ะก็คือลูกแก้วตอนนี้ก็คือสดใสขี้เล่นขี้อ้อนแล้วก็แบบเข้าหาพี่ปริมคนดุนะคะ แต่ว่าพี่เขาก็แบบไม่เปิดใจสักทีแล้วก็ตุ้มใส่อะไรอย่างงี้ก็สนุกดีค่ะได้รับบทใหม่ๆนะคะ แล้วก็ได้แสดงกับพี่ๆมอสพี่แบร์พี่ๆในค่าย
ใช่ค่ะ
Star Hunter ด้วยค่ะ
ใช่
ก็เลยแบบ
สนุกมากค่ะ
ได้เรียนรู้เยอะด้วยค่ะ
อืม
รอบนี้ใครเป็นฝ่ายรุกนะใครเป็นฝ่ายตามรุก
ถ้าจีบคือน้องเขาจีบค่ะ แล้วก็
แต่ก็ไม่รู้พี่เขาอาจจะชอบเรามาตั้งแต่ก่อนนู้นก็ได้
อยู่ ว้ายพูดได้เหรอ
บอก ก็ไม่รู้
ถ่ายทำไปได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
อุ้ย
หกอ่ะ
หกประมาณคิวที่6แล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
ประมาณคิวที่6แล้วค่ะ
เป็นไงคะถ่ายทำทำงานกับพี่มอสพี่แบงค์
อุ้ยสนุกมากเลยค่ะคือแบบพี่เขาคือสอนเยอะมาก
มากค่ะ
แล้วก็แบบหาคอนเทนต์มาให้พวกเราเล่นเยอะมาก จึงจึงจึง
ใช่ค่ะแต่ว่ามันจะมีสิ่งยากหนึ่งค่ะในการถ่ายทำก็คือขำไม่หยุดค่ะมันห้ามยากมากค่ะ
จริง มันเป็นแบบแนว comedy ด้วยเนาะเออยิ่ง่
ใช
มุกกันมันเลย
แล้วก็อะไรนะจะได้ชมกันเมื่อไหร่หรือยัง
ประมาณกลางกลางเดือนมิถุนายนนี้ได้ชมแน่นอนค่ะ
ว้าวเรียกได้ว่า ห้ามพลาด
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ห้ามพลาดเลย แล้วก็เร็วๆนี้พวกเราจะมี อาจจะเป็น special project
อ่า
แล้วก็อาจจะมีเพลงอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นมี special project ซึ่ง spoil ได้ยัง
ก็
ต่อเนื่องแล้วกันค่ะ
ต่อเนื่องต่อเนื่อง
เออจบ
ก็อาจจะแบบว่าเป็นซีรีส์ที่ทำให้เรามีชื่อเสียง
ว้าย
อ่า
จบ
ต่อเนื่อง
ไม่ตอบแต่ว่าใช่
คือตอนนี้ก็คือเลิกลักแล้ว
ใช่ค่ะ
แต่ว่าตัวซีรีส์นะทำให้เราแบบมีการต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะก็เร็วๆนี้จะมี fan meeting ที่ต่างประเทศเร็วๆนี้มีอีกหลายประเทศเลยค่ะ
ได้ค่ะ นี้ค่ะ ได้ค่ะแล้วก็จะไปแบบแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมและซอฟต์พาวเวอร์ของพวกเรานะคะชาวไทย
ใช่ค่ะ
ไปให้แบบทั่วโลกได้รับรู้แล้วก็ มีความสุขไปพร้อมๆกับเราค่ะ
มีไปที่ไหนบ้างลูก
ตอนนี้
เหลือไปที่ไหน
ไปที่
เวียดนามค่ะแล้วก็เร็วๆนี้อาจจะมีไปฮ่องกง
เวียดนาม ใช่ค่ะที่ผ่านมาแล้วก็ไปมาเก๊าไปไทเป
แล้วก็ฟิลิปปินส์ค่ะ
แล้วก็ฟิลิปปินส์
โอ้ไปมาหลายประเทศแล้วเป็นยังไงคะความแบบไปเจอแฟนๆต่างประเทศแล้วเป็นไงบ้าง
อุ้ยสนุกมากเลยค่ะแต่ละที่คือไม่เหมือนกันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันเยอะมากแบบ joy มากแล้ว
ใช่ค่ะ
เรียนรู้เยอะมากค่ะ
ความพิเศษของเวียดนามกับฮ่องกงที่กำลังจะมาถึงนะคะ
อ๋อแน่นอนว่าเรามีความพิเศษเตรียมให้แฟนๆอยู่แล้วนะคะอย่างล่าสุดเราก็เพิ่งไประบำพัดมา
ใช่ค่ะ
อ่า ถ้าไปฟิลิปปินส์เราก็ อันโตรปิโก
เกนโต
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 แสดงว่าเวียดนามต้องมีแบบ
อาจจะไซเฟิร์ หนูร้องได้แค่นี้ค่ะเพราะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ๋อเพลงนี้ใน TikTok นี้ใช่ไหม
ไว้ไม่รู้สินะ
แต่ก็เป็นเพลงแล้วก็ต้องเป็นโชว์ที่แฟนๆถูกใจแน่นอน
ใช่ค่ะ
เรียกว่าแบบพร้อมทุกประเทศเลย
ใช่ค่ะมาเจอกันได้นะคะ
แต่แฟนๆไทยก็ยังเจอเราได้อยู่เรื่อย
อุ้ยใช่เล
ได้อยู่เรื่อยๆค่ะ
ยแล้วก็เร็วๆนี้วันที่18นี้เราก็จะมีงานที่ดองกี้ด้วยนะคะและมาเจอกันได้ครับ
แล้วก็ถ้าแฟนๆแบบว่าติดอกติดใจยังไม่พอ
แต่ออกติดใจ
ติดอกติดใจ
เร็วๆนี้มีอะไรคะ
ติดไม่ไหวเรานี้ก็มี birthday party ของลูกแก้วนะคะวันที่
อ่า
15 นะคะเป็น Crystal Dream ก็อยากให้แฟนๆมาร่วมสนุกกันนะคะก็ชวนเพื่อนๆพี่ๆคอสมอสมา
ก็รอดูละกันนะคะ
เยอะสนุกแน่นอนจัด
น้อง
ๆ
เต็ม
จะไม่ได้เชิญคนนี้ว่ายังไงคะ
โอ้อืมอืม
ก็เชิญหมดแล้วเชิญไปแล้วอ่ะ
แสดงว่าของขวัญพิเศษต้องมาละ
อุ้ยก็รอดูแล้วกันนะคะ
เขามี request ไหม หรือเราแบบรู้ใจ
อุ้ยความจริงหนูก็ให้ของขวัญเขาไปแล้วรอบหนึ่งแต่ว่าอีกรอบหนึ่งเดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันนะคะ
เดี๋ยวคงต้อง request แล้วค่ะ
ว้ายก็รอดูค่ะ
เองนอกจากงาน fan meet แล้วซีรีส์แล้วเราก็ไปร่วมเล่น MV
อ่าใช่ค่ะก็เราไปร่วมเล่น MV กับ IDX แล้วก
ใช็่ เป็น
อืม
เรียกว่า Music Short Film ค่ะ Be Friend ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะ on EP แรกไปแล้ว
ก็มีพวกเราไปร้องเพลงแล้วก็ไป เล่นแสดงด้วยนะคะก็สนุกมากเลยค่ะบรรยากาศคือ enjoy สุด
ใช่ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆด้วยค่ะ
เรียกได้ว่ามีผลงานติดตามกัน
โอ้ย ก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ มีให้ติดตามอีกเยอะๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ๆขอบคุณค่ะ